โรนัลโด้หวังสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลในไทย ช็อกโลก Cristiano Ronaldo ตำนานลูกหนังโลกที่ยังมีชีวิตอยู่กำลังวางแผนสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลในไทย ใช่แล้วประเทศไทยไม่ใช่ยุโรปอาจกลายเป็นอาณาจักรใหม่ในอาณาจักรฟุตบอลของ CR7 แหล่งข่าววงในเผยโรนัลโดได้ส่งตัวแทนมายังกรุงเทพอย่างลับๆเพื่อสำรวจสถานที่ที่มีศักยภาพสำหรับโครงการนี้ ชื่อที่กล่าวถึงคือ R7 Academy Asia ศูนย์ฝึกเยาวชนแห่งแรกของโรนัลโดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยคือประเทศที่เขาเลือกแทนที่จะเป็นสิงคโปร์หรือญี่ปุ่น เหตุผลล่ะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกล่าวว่าโรนัลโดประทับใจในความหลงใหลของแฟนบอลชาวไทยอย่างมาก หลังจากเห็นภาพแฟนบอลหลายหมื่นคนเบียดเสียดต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในการทัวร์เมื่อปีที่แล้ว CR7 ถึงกับให้สัมภาษณ์ส่วนตัวว่าคนไทยมีหัวใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงผมต้องการมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าให้กับพวกเขา และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือสถาบันฟุตบอลที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีมาตรฐานยุโรปเลียนแบบระบบของเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าโครงการนี้จะตั้งอยู่ที่เชียงใหม่หรือพัทยามีทั้งพื้นที่ฝึกซ้อมหอพักและสนามกีฬาขนาดเล็ก 15,000 ที่นั่งแหล่งข่าววงในยังเผยอีกว่าโรนัลโดต้องการเลือกหัวหน้าโค้ชของอะคาเดมีโดยตรงและคนที่ตกเป็นเป้าหมายคือแอนโธนี ฮัดสันหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทย